อ่าเลิกแล้วโรงเรียน น้องม่อนเลิกเรียนแล้วครับ ยังเรียนอยู่เลย ต้องมาทำความสะอาดขี้นกเดี๋ยวนี้ เออ เต็มไปหมด
มาม่อนมาลูกมา <laughs> อะไรก็
ที่ไหนลูกใครไม่รู้
พูดเลยเลิก มาดิม่อน
เออ
กลับลงยังลูก
ฮะ
มายายถือกระเป๋าให้มา
ของคนอื่นเขาลูกหนูหยิบผิดไปเขาหยิบของหนูผิดไปเมื่อวาน
นี่นี่มา
อันนี้ของหนู
คนเขาเลิกก่อนเขาเอาของม่อนไปไง
ฮะ
ไม่รู้ม่อนก็ดูดของเขาไปทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ยก็กิน
ได้ ฮะฮะ ทำไม
ไป
อันนี้ของหนูอันนี้ของหนูไปไป
มาแล้ว เขากลับกันหมดแล้ว
ใช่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 เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้วให้ยายถือให้ยายถือ
มา มายายถือมาให้ เร็ว
ให้ยายถือลูกให้ยายถือไป โอเค
ไปไหนอีกอะ
มามามาตาอุ้มมา
กลับบ้านยัง
ทำไมลูก
จะได้กินข้าวในรถเร็วๆกินข้าวในรถ
ไปกินไก่มีไข่ไก่มีไก่
หมูทอดในรถอ่ะเอาป่ะ
มีไก่
เอาวิ่งไปแล้วอึดไปดิ วิ่งแล้วนะวิ่งแล้ว อย่าวิ่งนะลูก
ฮะ
ไม่ถ้าหนูวิ่งรถจะเหยียบเดี๋ยวแตนต่อยนะแตนต่อยนะ
รถจะเหยียบนะ
ไปลูกไป
เดี๋ยววิ่งกันเดี๋ยวแกต่อยนะ
ไปลูกไปเร็วๆมันไม่โกรธมันเอามาเอาสิ เอาลงไปเองลงไปเอง
จับให้ด้วย
เอาระวังตกลงไปปากแตกนะลูกนะ เออ ตารอแล้วเร็วๆจับแขนตาเร็ว เอาเอาน้ำเอาน้ำเอาเอาเนี่ยเปิดเอาน้ำนะ ตาตา ไปไหนละ นี่นี่นี่อย่ากดเล่นนี่เดียวนี่นี่นี่ ตาไปไหนแล้วเนี่ย เวลามันเปิดน้ำก็ไม่ กระบอกหนูไปไหนเนี่ย แล้วกระบอกน้ำเขาไม่เอามาด้วย อยู่ในนี้เหรอ อันนี้มันของเขากินมาแล้วเปล่า อันนี้ของเขากินแล้วไม่เอาเอาของเรามาเปิด
อยู่ในนี้เปล่า
เขาจะเปิดมันจะเอาน้ำเย็น
เออเออ เออนี่อยู่ในนี้
นี่นี่ ของเราแต่เขาเอามากินไงลูก
เนี่ย
เอาอันนี้เปิดใส่เขา
เออเออเออ
อันนี้เปิดเปิดเปิดเอาน้ำเย็น
เอาเอานี่เอานี่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอานี้ลูกเอานี้
เอาน้ำเย็นนะ
เอาเอากดเอากด
เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะเอาด้วยเนี่ยเร็วๆเปิดเร็วๆ
เร็ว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 พี่เขาด้วย เออพี่เอานี้ไหมเออเออ เออ
โมอันแดงมาใส่กระเป๋าไว้โม
พอมาพอไปพอแล้ว
เอา พอแล้วพอแล้วมันเยอะเกินไปแล้ว
พอพอโอเคไป
ม่อนม่อนเยอะเกินไปแล้ว
ไป
อาเย็นแล้วเย็นแล้ว โอ้ยเขาจะกรอกบ้างเขากรอกยัง ม่อนจักจ้า
เห็นไหมพี่เขาเอาแค่นั้นเองไป
มามามา
พอไป
เล่นเฉยๆเนี่ย
พอเต็มแล้วเนี่ย
ไปเลยเลย มา ก็เต็มแล้วดูดดูด อ่านขาดแล้วหลุดออกแล้วนะสาย
ไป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 
เดินเอาอย่าวิ่ง
ได้
อย่าวิ่งตัดหน้ารถนะรถเยอะโอเคไหม
เอาถือดิอันนี้จะปล่อยก่อน
เอามาเอามานี่ บอกให้เอาแดงมานี่ก็ไม่เอามาเนี่ยเออเอามาใส่กระเป๋าไว้อ่า
ไป
ใส่กระเป๋า ไป ไปกลับแล้ว กลับแล้ว